สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไพ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ ปู่ทุ่งฝนนะครับงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมปูไห่ตั้งแต่ตองวดแล้วนะครับโค้งสุดท้ายมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ให้ปูวงไห่เนาะพี่น้องเนาะครับมาหอดมาถึงแล้วเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมนะครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อยู่ดีมีแฮง
ครับสาธุครับผม
สาธุค่ะปู่
ใกล้เข้ามาแล้วนะปูเนาะ โค้งสุดท้ายแล้วครับผม
ฝันดีป่ะเจ้าค่ะปู่
ฝันกระจอกกระแจกฝันไปมันลำมาแล
บ่ฝันได้สามตัวคือเก่าบ่ค่ะ
ลำมาแท้ บ่ว่า ได้อยู่แต่มันจับคู่บ่ได้ดอก
งวดเมื่อกี้ฝันแม่นคักดิปู
อันนี้ก็ฝันคักอยู่เด้
โอ้ ฝันคักยุนบ่
ฝันอยู่แล้วฝันน้อยๆมันฝันสองเทื่อพุ่นน่ะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม
มันเสีย มันสิหลายพุ่นแล้วแล้วให้เขาเอาไปเฮาเฮาบ่เขียนลงไปให้เขาจับเอาเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ค่ะ
เอาใบเก่า ของปูมาให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำนะครับฝันได้คัก
ค่ะ
สามโตถ่ายจับนี่สามโตแตกเนาะปูเนาะ
แปลกเบิดแล้ว
ฝันว่าพระ
อันนี้มันบ่ฝันคือเก่านะ
บ่ฝันที่เก่าบ่ปู
มันฝันอยู่ฝันเป็นโตโลดนะ
อืม
ฝันเป็นโตโลดนะ
อืม ครับ
มันบ่ได้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวนั่นนะ
เอางวด
ฝันน้อยๆ
งวดที่แล้วก็ได้เป็นโตเลยเด้อครับผม พระอ่านิมนต์พระไปเก้ารูป
อืมเพราะตัวนั้นเป็นเรื่องอยู่เฮามาตีเอา
อ่า ครับ อืม
อันนี้บ่ได้ตียากเด้ฝันน้อยๆยิบๆหนึ่งแล้วก็เป็นโตนะจักมันสิแม่นบ่แม่นเฮาก็บ่จักเนาะ
ครับผม อืม อืม ตอนนี้ฝันได้เป็นโตเลย
อืม
ฝันคักเลย
แล้วนี่มื้อมื้อคืนมาจังเป็นปัญหา
ครับผม ฝันมาขึ้นเป็นปัญหา
เออ
อืม นี่ท่านผู้ชมนะครับไอ้ฝันปูงวดที่แล้ว นะครับ ฝันตะวันเล็กวิ่งปูกับแมนเด้อครับวิ่งสามนะครับเน้นให้คักสามเจ็ดก็ปูเนาะ สอดมาหกสาม
หกตัง
นี่ครับเลขฝันปูเห็นไหมครับ
เออก็เสียน้ำมันย้อน
ขาจับใส่กันนะครับสาม ศูนย์หกสามสามศูนย์หก
นี่ล่ะบ่เอะใจตอนซื้อบ่เอะใจตัวนี้มาใส่ตัวนี้เอาเอาแต่ตัวนี้
ครับ
ตรงๆไหมโอ้ตัวเจ็ดสามได้บ่เลยสามเจ็ดนี่
ฝันมาอย่างไรกับปูงวดที่แล้ว
ก็โอ้งวดที่แล้วว่ะ
ครับ
งวดที่แล้วก็ฝันว่าไอ้มนต์พระมาเก่ารูปนะ
ครับผม
มนต์พระมาเก่ารูปมันเรื่องเก่าเนาะ
อืมครับผม
มาเก่ารูปมามาบัดนี้อีกสามองค์เพิ่นนั่งอยู่เทิงๆพี่
ครับ
อีกหกองค์ก็นั่งอยู่พี่ปัดบ่นั่งตีวงล้อมกันเนาะ
ครับ
อันนี้กับพระถาก็ เลี้ยงไปอยู่แต่มีคนมานั่งมันก็นั่งล้อมลงวงล้อมสันนำกันอยู่นี่หก
ครับ อืม
นี่ก็ฝันลุ่มวงล้อมอยู่สามรูป
ครับ
เพิ่นก็มาเสาเอเคนของเคนของแล้วเพิ่นก็ว่า เพิ่นสิมาพี่นะมาเพิ่นหกรูปก่อนทั้งอาจารย์พี่สามรูปเพิ่นก็ว่าเอามันพี่อาจารย์อาจารย์ก่อนตัวนั่นน่ะนี่ล่ะมันปัญหาอาจารย์นี่จังได๋ไปตีเจ็ดซะ บ่เอาหกใส่
<laughs> พูดถึงถ้าตีได้ทั้งสามตัวได้ทั้งสองตัวเนาะปูเนาะ
แม่น
ได้ทั้งเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แม่นเก้าผ้า
นี่ครับ ได้ทั้ง ได้ทั้งศูนย์หกสามนี่พี่น้องผ้าเขากลมๆวงหนึ่งสามสามรูปวงหนึ่งหกรูป
โอ้ย ศูนย์สามหกศูนย์หกสามกับศูนย์เก้าแม่นอยู่อืมเฮาเอาบ่เป็นซื่อดอก
ศูนย์หกสาม ปูพันหกศูนย์เด้อกับสามศูนย์
โอ้ย ตีบ่เป็นเนาะก็ให้ตีเอาเองว่ามันตี
เอา งวดนี้จังไหนคือว่าฝันได้คักอีแล้วปู
ฝันนั่นน่ะ ก็ฝันได้อยู่เป็นตัวแต่ว่าเมื่อคืนมาฝันเป็นปัญหาเนาะ
ครับ
มันก็ คืนนั้นก็ฝันได้เป็นตัวเพิ่นว่าเลขออกกันละ
ฝันมาเลขออกเลย
มันเลขออกทั้งบนทั้งล่างหมดแหละ
อืม
โอ้
เอา
ฝันว่าพระนั่นน่ะพระมาซื้อเลข
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซื้อเลขเขียนให้ล่ะเขียนให้เขาเบิ่งนำเพิ่นล่ะ
ครับเพิ่นเขียนให้
เขียนเขียนเขียนลงเขียนลง
ครับ
เขียนลงเขียนลงไปเห็นตัวเลขเบิดนั่นล่ะ
ครับผม
ฝันยามเลขออกมา มันแปรที่มันไปข้างๆนะ
ครับ
โอ้ยเลขออกคักออกแน่ว่าซั่นดอกอัน
ครับ
อืม
อืม
ก็มีผู้ถืออยู่อยู่ในจำนวนนั้น
ครับผม
ก็มีผู้ถือเขาได้แห่กันอยู่
อืม
มาเมื่อคืนแบบฝันว่าเกี่ยวกับศพเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะผู้อยู่โรงพยาบาลนั่นน่ะ หมอหมอก็ย้านผีเด้อนี่
ครับ
หมอก็ย้านผี คนก็ตายดูดู
อืม
เอ้หมอหมอไอ้พวกที่ คอยดูแลเนาะคนตายก็อยู่ในห้องก็บ่กล้าไปโรงพยาบาลโอ้ยย้านย้านเพิ่นว่าย้านผีนะ
ครับ อืม
โอ้แต่มันตายดูนะว่าเอ้าหมอจังได๋คือว่าสิเนาะถอดเสื้อเนาะ
ครับ
หมอคือว่าสิเนาะว่า หมอย้านผีอยู่สิอยู่ได้จังได๋ข้อยก็สิย้านบ่ย้านคือกันว่าว่าซั่นเนาะ
ครับ
ไอ้ศพอีหนึ่งก็นอนตายอยู่ในห้องเนาะ
ครับ
นี่ก็จมมาย้านผีเพิ่นข้อยก็จักสิว่าจั่งใดแล้วว่าหมู่เจ้าย้านผีบ่ ข้อยก็บ่ได้มานั่งเฝ้าแล้วว่า ข้อยสิหนีคือกันแล้ว
ครับ
<laughs> หมอย้านผีแหมคนตายดูๆเพิ่นว่า บ่รู้จัก
เอานี่ครับที่ปูให้ตองวดนะครับ
อืม
เมื่อนี้มาให้ปูว่องให้นะพี่น้องให้ปูเน้นให้ อ่า นี่ครับ วิ่งห้ากับเจ็ด คืองวดที่แล้วนี่ปูว่องให้เลยดีครับสาม เด่นที่สาม นะครับ
ข้อยย้าน ถ้าเลขวิ่งมามากข้อยย้านมันแล่นมานำกันนี่ซุมนี้เนาะ
ครับ
อีหลีเด้ ข้อยย้านอยู่ได้เลขธุรกิจนี่ย้านมันมันแล่นเข้าหากันนี่นะ
ครับผม
เลข วิ่งเนี่ยถ้าบ่มาเด้
ครับ
ห้ากับเจ็ดนี่มานำกันได้บ่ค่ะปู่
โอ้ยย้านยากอยู่วันนี้
มายากบ่ค่ะ
มันยังมายากอยู่เด้
อืม
แต่ก็ลองเบิ่งมันอยู่ในนี้แต่ว่าคิดว่าบ่น่าจะมา
ค่ะ
ก็สิวงกันเนาะ
ครับ เจ็ดกับหาเด่นตัวใดปู
มักตัวนี้นะ
มักหาบ่ครับวงมาเลยปู
มันก็ล่องคือก่อน
นี่ลองเจ็ดเด่นห้ารองเจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับ
เขาสิจับคู่ถือบ่ถือบ่จักมันบ่ล่ะ
ครับ
หาเทื่อจับคู่บ่ถือ มันอาจคู่นี้อาจสิหาใส่เอามัก
ครับ
หกศูนย์หรือมักหกสอง หกสามนี่ก็เลือกเอานะ
ครับ วงให้ห้าสองนะครับ
ลองไป
เจ็ดสองตัวร่อง
ตัวเดียว ฟันมันขึ้นกับมาคิดมักศูนย์นี่เนาะ
ครับ
อยู่ไหมเนาะ
ห้าศูนย์ บ่มีตัวตัดมาปูงอนเนี่ย
ติดตัดนั่นล่ะ
อืม
ไม่จะบ่คือดอก ตัดซะ
ตัดห้าหกเจ็ดหก
ไม่บ่คือดอก อ่าสามบ่หนาบ่หนา
ห้าสามตัด
ตัดถือบ่เนาะบัดทีนี้มันมันตัดยากอยู่เด้
ครับ
ตัดยากเด้
อืม
ตัดยากยาก
พี่เองที่ว่าผมจะมึงสิมีวะ
มาฟันมันขึ้นแล้วห่วงสูห่วงศูนย์เลยว่าเลขมาศูนย์แล้วนะศูนย์หยัง
ที่หนึ่งเอาเงินเลยผู้เฒ่า
ครับ
เป็นแปดแล้วก็เรื่องแปดก็แม่ มันเรื่องออกหมู่บ้านเนี่ย
ก็มักอยู่ดอกว่า
อืมเจ็ดสามมักอีกแล้ว
มักอีก
เจ็ดสามมักอีกแล้วปูว่า
คิดว่าเลขที่ติดสามหมดละ
อืม
แต่บ่มักหาสาม
ครับ
แต่มักก็เสือเนาะ
ครับผม
ตัดซะ
อืมเจ็ดศูนย์ตัด คือว่าคือคิดว่าจะมีศูนย์แต่ว่าคือตัดเจ็ดศูนย์ปู
มาตัวพี่
เอามาขาศูนย์
มันหลายตัว
เอาเลขฟันเนี่ยปูฟันจังได
มันจะมีตัวฟัน เลขฝันบ่
ครับ เอานี่อ่ะเขียนกันเลยครับปู
มันก็อยู่ในตัวนี้
ครับ ฝันที่ว่าเลขออกอ่ะ
เลขฝันนี่เขาเขาเออเขาเขา พระนี่นะ
ครับ
ซื้อเลข
ครับ
ซื้อเลขเจ็ดหนึ่ง
ครับ อืม
ซื้อเจ็ดหนึ่ง
ครับปู
มานี่ก็มาซื้อสี่หนึ่ง
ครับ อืม
ในในนั้นเพิ่นปรากฏว่าเพิ่นเพิ่นบ่กลับเด้
ครับ
ค่ะ
พอเลขออกมาตัวเดียวมัว เลขออกบนเจ็ดสามออกล่างหนึ่งสี่
อืม
โอ้
เออ
เอาอยู่ในนี้คือบ่มีค่ะ
ครับ มีเจ็ดสามเลย
บ่มีแล้ว
หนึ่งสี่
เออมันมีหนึ่งสี่แล้ว
ครับ
อืม
เนี่ยในในความฝัน
นี่เนี่ยในความฝันมีเจ็ดสาม
เออมันเขาอยู่ในนี่
ครับผม
เลขออก
อืม
เจ็ดสามบน หนึ่งสี่ล่างว่าซั่นเด้
ค่ะ
ครับ
เจ้าเฮาสิฝันแบบว่าบางคนก็ว่าฝันมันออกมันบ่ออกเนาะแต่ข้อยเคยฝันได้ฝันฝันมันออกมันออกเด้
อืม ครับ ครับปู
ค่ะเขียนเลยค่ะปู
เออคือคือสมัยเก่าเจ็ดเนาะ
เลขฝัน
มันก็ตัวเดียวเอาเขียนมาเลยเนาะ
ครับ
สาม หนึ่งสี่
ครับ
นี่เพราะว่าเลขเขามาซื้อเลขนั่นน่ะ
อืม ครับ
เลขปฏินี้เลขไอ้เจ็ดสามออกบนเพิ่นว่า
ครับ
หนึ่งสี่ออกล่างเพิ่นว่านะ
อืม
ว่าซั่นเด้
ครับ
มันขึ้นมาฝันไว้ คนตายเกี่ยวคนตายมันขึ้นล่ะนี่
ครับ ครับปู
โรงพยาบาล หมอย้านผี
ครับ
หมอก็ย้านผีมีแต่คนตายฝันไม่มีแต่คนตายเนาะฝันขึ้นมา จับหน้าส่วนหลังบ่ถือปานใด
ครับปู
ฝันยามใดมีแต่หลับตาคือคนสิตายเลยนะ หมากับ หมาปัดเห่าหอนอยู่บ่เซานะมันก็เลยสะเดือดแล้วก็ฝันต่อนะเอ้าคือสิฝันไปเกี่ยวกับผีคนตายให้เนาะว่านะ
อืม
เกี่ยวแล้วเลขไม่สี่มีศูนย์ศูนย์อยู่บันไดเนาะที่นี่เนาะ
โอ้แต่ว่าฝัน
มันบ่มีในนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีอยู่ในนี่แต่ว่ามันมันสิศูนย์นี่หยัง กับผู้ชายแล้วว่าตาย
ครับ
ว่าผู้ชายตาย ก็เลย
ศูนย์ห้า
ก็เล็งใส่ตัวนี้แน่นะ
ห้าศูนย์
เออ
อืมแต่ว่างวดที่แล้วนี่ฝันแม่นคักเนาะปูเนาะ
อืม
ถ้าตีได้ทั้งสามตัวบนสองตัวล่างพี่น้อง
งวด งวดงวดที่แล้วฝันน่าคิดก็เป็นปัญหาที่น่าฟังเนาะ
ครับแมน
อันนี้ฝันน่ะแล้ว มันคือบ่ปะติดปะต่ออันมาฝันก็มาฝันมาบอกว่าเลขออกว่าซั่นแหม
ครับปู
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเลขกันนั่นล่ะ
อืม เอานะครับ ฝันว่าเลขออก
เออฝันว่าเลขออก
เพิ่นซื้อตัวใดล่ะปูมันจะบออกตัวเจ็ดหนึ่งที่เพิ่นซื้อนะบ่
ซื้อเจ็ดหนึ่ง
อืมอันนี้บ่ได้เขียนบ่ได้เขียนใส่ให้นำบ่ปู
บ่เขียนแล้วเพิ่นซื้อมันบ่ออกเนาะเราบ่เขียนลงเนี่ย
อืมเอานะครับ
ก็ฟังตามคลิปเอา
แล้วอ่า
เพิ่นฝันน่ะเพิ่นเพิ่นซื้อเจ็ดหนึ่งกับสี่หนึ่ง
เพิ่นซื้อเจ็ดหนึ่งกับสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งมันบ่ออกเจ็ดสามกับหนึ่งสี่
ครับ พันเขาบอกว่าพันออกพันออกว่าเจ็ดสามบนหนึ่งสี่ล่าง
เจ็ดสามบนหนึ่งสี่ล่าง
แต่ว่าฝันเห็นพระที่มันซื้อเพิ่นซื้อ
มันก็นี่อยู่เนี่ยพระอยู่นี่ล่ะ
อ่า <laughs> หลวงพี่พันในหลวงพี่เนี่ย
เออ หลวงพี่หลวงพี่นี่ล่ะ
เอาแล้วแม่นนี่ครับปู
โอ้เราก็ถือทุกงวด
เออแล้วถูกทุกงวด
แม่นหกงวดเรียงแล้วบ่หกเจ็ดงวดแล้วบ่
เออ
ค่ะ
อืมไปทางไหนบุงวดนี่มักตัวใดบุเนี่ย
ถ้ามันคนกูจะเก็บเงินว่าบ่มีบ่อนไว้
เอาเพิ่นบอกอยู่บอกงวดนี่มักตัวใดล่ะ ปู
โอ้ยก็ถามเพิ่นแล้วนะเพิ่นมักบ่บ่เคยถามดอกว่าบ่ได้
อ่าเพิ่นเพิ่นซื้อเจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งกับสี่หนึ่ง มันมาปูในฝันน่ะ
ฝันฝันเออแม่น
เออเพิ่นซื้อบานนี้
อืม
ปูฝันว่ามันออกเจ็ดสามกับหนึ่งสี่บนเจ็ดสามกับหนึ่งสี่
เจ็ดสาม สี่ ข่อยเป็นคนถือใบไว้เนาะถือใบไว้เนี่ยพอเห็นเบิด
เออ อ่า เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะ
จำนวน เลขซื้ออยู่นั่น
แต่ว่าบ่บ่มีสามตัวนะปูเนาะ นะครับเอาปูวงกลมให้แล้วพี่น้อง ปู่ทุ่งฝนนะครับโค้งสุดท้าย สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เด่น ห้า รอง เจ็ด ได้พี่น้องเด้อนะครับ เลขติด ศูนย์ สอง สาม หก นะครับ ปูจับคู่ให้มีหา ศูนย์ หา สอง หา สาม หา หก
บอกเพิ่นแหน่
เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก ปูตัดให้เหมือนเดิม
หาเลขวิ่งบ่มาหามันก็
หามานํกันมาครับผม
มีมาอะไรนำกันเด้หาจับใส่เอา
อ่า เลขติดมานำกันในได้อพี่น้องเด้อจับใส่กันเอา
เลขวิ่งหาเทื่อเลขวิ่งบ่สอดมามัน
ถ้าผู้มักหน่อยโตปูกันนะครับ วงให้ ห้า สอง เม็ดเดียว นะครับ ตัวรอง ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม นะครับ ปูตัดออกสี่คู่หาสามหาหก
เหลือสี่คู่
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก ตัดออก เหลือสี่คู่นะครับ เลขฝันก็คือ เจ็ด สาม กับ หนึ่ง สี่ เอาครับกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม นะครับหาได้โชคน้ำปู
อ่านตัว จักสิออกตัวใดเนาะ
<laughs> ครับผม
มัน
เอาพ่อ
เลขคำนวณมันก็ซ้ำเลขกี่ตัวแล้ววะเว้าแล้วก็ได้เนาะเฮาเฮ็ดหา
มันเป็นสูตรคำนวณ
หาสู่กันฟังเนาะ
ครับผม
ค่ะปู่
หาสู่กันเบิ่งกันฟังไป
อ่า
แนวเพิ่นก็หมุนอยู่พุ่นเฮามาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
อ่ะพอกันคลิป
จักมันสิออกอันใดแหละ
ครับสาธุครับปู พอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ